วินเห็นยัง ข้อความไอ้ควายแดงบ้านนอกโง่ไร้การศึกษาถูกเขาหลอกมาม็อบรับจ้าง ไอ้ก่อการร้ายพวกนี้ไงถูกยิงตายเกลื่อนบางกอก10 กว่าปีก่อน แล้วก็มันยังอยู่ ถูกเขาไล่ฆ่าจับขังดูถูกเหยียดหยามยังยืนหยัดกัดฟันสู้วันนี้พวกมันกลับมาแล้ว ถ้าเป็นคนเสื้อแดงก็จะรู้สึกไง
รู้สึกฮึกเหิมครับ
ไอ้พวกนี้แหละที่ถูกยิงตายเกลื่อนถนนเมื่อ10 กว่าปีก่อนวันนี้มันกลับมาแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก ซึ่งเคยอยู่ในสอช เคยอยู่ในขบวนการอำนาจปราบปรามประชาชน ออกไปได้แล้วเพื่อทางรอดของคนไทยทั้งประเทศจากวิกฤตโควิด -19 นายกบอก work from home ประชาชน die at home นายกปิดทองหลังพระในห้องแอร์ประชาชนตายหน้าพระเผาศพจนเมรุพัง นายกบอกนะจ๊ะ ประชาชนบอกว่ามึงไสหัวออกไปได้แล้วนะโว้ย เราจะไปราชประสงค์นี่ทีมงานทางโน้นเขาก็ส่งรูปมา ให้ดูตลอดนะเห็นว่า5 แถวและ5 เลนและแน่นก็คงมีทั้งพี่น้องเสื้อแดงมีทั้งพี่น้องที่ อาจจะไม่ได้ร่วมต่อสู้กับคนเสื้อแดงแต่เขาเห็นด้วย กับสถานการณ์นี้อยากเปลี่ยนแปลง อยากส่งเสียงขับไล่พลเอกประยุทธ์อย่างเราเราไปราชประสงค์แต่ว่ามันก็จะมี อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของน้องๆราษฎรนะครับมันจะมีบก.ลายจุดแม่งานใหญ่เนี่ยเขาอยู่ ดอนเมืองปริมณฑลนะฮะนครปฐมอยุธยาทำนองนี้ก็มีตามต่างจังหวัดด้วยนะครับ เดี๋ยว <laughs> นักข่าวก็โทรมา น้องครับพี่ลงทางด่วนแล้วครับลงทางด่วนแล้ว ผมไม่อยากจะให้รัฐบาลชี้วัดพลังของความอยากเปลี่ยนแปลงด้วยจำนวนผู้คนบนถนนอยากจะให้ชี้วัดที่จำนวนคนเสียชีวิตคนตายคาบ้านคนตายกลางถนนคนรอเตียงจำนวนวัคซีนที่มันขาดหายจำนวนกิจการต่างๆที่พินาศวอดวายจำนวนความเสียหายทุกระบบ ที่มันเป็นอยู่แล้วก็ควรจะตัดสินใจลาออกไปสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ถ้าคนไม่เหลืออดเหลือทนเขาไม่ออกมาทุกขบวนจะไหลเข้าไปแสดงพลังร่วมกันอย่างสันติบนถนนวิภาวดีทุกอย่างพร้อมแล้ว มุ่งหน้าวิภาวดีได้เลยครับ
ที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อวันนี้เข้ามาร่วมม็อบครั้งแรกหลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ
เหนือใต้ออกตกครบทุกพื้นที่ฮะเรียกว่าคาร์ม็อบก็แล้วกัน
อีกกว่า 40 จังหวัดก็มีการจัดกิจกรรมนี้
ไหลไปเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ไหลไปเลยเดินหน้ามุ่งไปดอนเมืองนะครับ
การทำคาร์ม็อบมันก็เหมาะสมสำหรับช่วงเวลาแห่งโควิดไม่ต้องกลัวเรื่องการออกมาแออัด
รถแน่นเต็มทุกเลนใช่ไหมผมอยู่หน้าปปสเลย
บีบแตรลั่นทั่วเมืองเลยนะคะเพื่อแสดงออกทางสัญลักษณ์ประยุทธ์ออกไป
เมื่อกี้ท้ายขบวนอยู่อินทราณวินาทีที่พี่ตันโทรมาเนี่ยยาวนะ
นี่ร้อนแรงเหลือเกินฮะออกมาขับไล่ลุงตู่
รถที่เขาเดินทางไปธุระปะปังปกติให้เขาเดินทางด้วยนะครับ
โอ้โหเต็มเลยนะเนี่ย
เต็มเลยประยุทธ์ออกไป
คนที่อยู่ในรถก็อาจจะคิดเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราแต่วันนี้มีธุระสำคัญอย่างอื่นให้เกียรติกันและกันนะครับ
จุดที่ข้างหน้าที่เห็นเป็นป้ายบอกทางเนี่ยนะครับก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่
นะฮะคอนเทนเนอร์มหาศาลแบบนี้ครับคอนเทนเนอร์มาเร็วกว่าไฟเซอร์
อันนี้ผ่านราบหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่สำคัญเพราะว่าบ้านพักของพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในนี้พลเอกประวิตรก็อยู่ในนี้ พลเอกอนุพงศ์ก็คงอยู่ในนี้แหละฮะบ้านหลวงพี่น้องประชาชนมากันเป็นจำนวนมากในฐานะเจ้าบ้านแทนที่จะมีน้ำใจเอาน้ำเอาท่ามารอบริการไม่ละครับเอาตู้คอนเทนเนอร์เอาลวดหนามมากั้นมาบังสมัยก่อนเพลงลูกทุ่งก็บอกไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดีอันนี้ไม่ได้เห็นกันเลยก็ดีไปอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับให้เห็นดีกันก็พอ จิตวิญญาณของคนเสื้อแดงพี่น้องผมเนี่ยเต้นได้ทุกสถานการณ์พญาโศกยันเพลงดิสโก้เพลงเฮฟวี่ได้หมดครับนี่คือวิทยายุทธขั้นสูงสุดอย่างหนึ่งของคนเสื้อแดงตีนตบใช่ไหมเป็นอาวุธร้ายแรงนะครับของคนเสื้อแดงเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอันนี้ไม่ต้องผ่านกรรมาธิการงบประมาณแบบเรือดำน้ำเพราะอันไม่กี่ตังค์ครับ ซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ย ก็คือสโมสรกองทัพบก ที่นี่คือจุดเริ่มต้นวินาทีแรกของอำนาจพลเอกประยุทธ์ในตอนบ่ายของวันที่ 22 พฤษภาคมปี 57 พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจผู้นำกองทัพลวงพวกเราไปเจรจา แล้วก็ ฉวยโอกาสยึดอำนาจ ในช่วงเวลาที่แกนนำฝ่ายต่อต้านทั้งหลายอยู่ในห้องประชุมหน่วยทหารอาวุธครบมือก็มาเอาพวกผมลงไปชั้นใต้ดินลานจอดรถเอาไอ้สายรัดข้อมือเนี่ยมัดมือ เอาถุงดำคลุมหัวเขาไปเปิดผ้าคลุมหัวอีกทีก็นู่นแหละครับในค่ายทหารเป็นวิธีการที่ไร้เกียรติช่อฉนผมถึงไม่เชื่อไงฮะว่า พลเอกประยุทธ์จะเป็นชายชาติอาชาในอย่างที่พยองลำพองเพราะว่าผมเข้าใจว่านักรบที่มีเกียรติยศจะไม่ใช้วิธีการแบบนี้
ส่งเสียงนี้ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 15 ปีของความขัดแย้งที่ผ่านมา คุณคือคนที่มีอำนาจมากที่สุดมีโอกาสมากที่สุดในการแก้ปัญหา และบ้านเมืองกับชีวิตประชาชนพินาศวอดวายที่สุดภายใต้อำนาจของคุณ ถึงเวลาแล้วที่เราจะออกมาทำภารกิจของเราให้เสร็จสิ้นลุล่วงสร้างประชาธิปไตยขึ้นมาในบ้านเมือง
ร้อนมากเลยอ่ะเหรอ เอาเหรอ ต้องรอให้เย็นเลยใช่ไหม
ให้ลมพัดพาใจฉันไปหาใจเธอ ล่องลอยดังนกละเมอ ห่วงเธอน้อคนเสื้อแดง สู้แดดตากฝน อดทนแม้วันอับแสง
ขอกราบขอบคุณ
มา
การยืนหยัด
สีแดง กันช่วยปกครองให้
ต่อสู้ เพื่อความถูกต้อง เพื่อประชาธิปไตย
ทั้งล้มคน
หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ยัง
ขอให้ผมทำงานต่อกับเครือข่ายต่างๆสักไม่กี่วัน
ลอย เปรียบเรากลับเป็น บาง
จะประกาศการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปทันที
เมื่อเธอ วัน จะครอง
เรื่องใหญ่ของประเทศวันนี้ คือประยุทธ์ออกไปออกไปออกไป
คนเสื้อแดงสุดแรงแดงทั้งแผ่นดินโค่นล้มชนชั้นหมดสิ้น